อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านครับ ขออนุญาตที่จะได้ย้ำเตือนตัวของกระผมและพี่น้องทุกท่าน ให้มีความตั้งมั่นอยู่บนความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆไม่ว่าเราจะอยู่ณสถานที่แห่งใดก็ตาม เพราะการตักวาหรือว่าความยำเกรงนั้นถือว่าเป็นเสบียงที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้รับความปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องครับก่อนอื่นต้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เราท่านทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ และได้มีโอกาสมาละหมาดจุมอะห์ร่วมกันณสถานที่แห่งนี้ ถือว่าเป็นความเมตตาเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา เพราะการมีชีวิตอยู่นั่นก็หมายถึงการที่เรานั้นมีโอกาสที่จะประกอบอามานอิบาดัตคุณงามความดีต่างๆมากยิ่งขึ้น ซึ่งเนียมัตที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรานั้นช่างมากมายเหลือเกิน เราไม่สามารถนับมันได้หมดดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ว่า วะอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาอินนัลลอฮะละกอฟูรุรรอฮีม และหากพวกเจ้าจะนับความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้แก่พวกเจ้าแล้วล่ะก็แน่นอนพวกเจ้าจะไม่มีวันนับมันได้หมดแท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ อันเนื่องมาจากเนียมัตต่างๆที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรานั้นช่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการที่เรา ตั้งแต่ที่เราเกิด ลืมตาขึ้นมาบนโลกดุนยาใบนี้ การที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีสติปัญญาที่ครบถ้วนสามารถแยกแยะสิ่งถูกสิ่งผิดได้ หรือการที่เราอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม หรือการที่เรามีญาติพี่น้องมีลูกๆหลานๆที่อยู่ในครรลองของศาสนา หรือการที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ศาสนาอิสลามมาเป็นศาสนาของเรา และได้ให้ฮิดายะห์ให้ทางนำแก่เราอยู่ในหนทางของพระองค์ ดังนั้นหน้าที่ของเรานั่นก็คือการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆไม่ว่าจะเป็นการประกอบอามัลอิบาดัตคุณงามความดีต่างๆหรือการที่เรากล่าวสรรเสริญพระองค์ และ เนียมัตอีกอย่างหนึ่งที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรานั่นก็คือ คัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มาเป็นมาชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราเหล่าผู้ศรัทธา โดยท่านโดยอัลลอฮ์ได้ทรงประทานคัมภีร์นี้ให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และให้ท่านนบีมาเป็นผู้แสดงแบบมาเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเรา และให้ท่านนบีเป็นผู้ที่คอยอธิบาย คอยชี้แจงรายละเอียดคำสั่งใช้ต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอาน ดังนั้นใครก็ตามที่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ที่มีมาในอัลกุรอาน และปฏิบัติตาม แบบอย่างของท่านนบีแล้วแน่นอนว่าเขานั้นจะได้รับความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ ดังนั้นหัวข้อคุตบะห์ในวันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอพี่น้องในเรื่องกุรอานคือทางนำของชีวิตสำหรับผู้ศรัทธา และในหัวข้อนี้ผมขออนุญาตที่จะได้นำเรียนพี่น้องในสองประเด็นด้วยกัน ในประเด็นแรกก็คือความสำคัญหรือความประเสริฐของอัลกุรอาน ส่วนประเด็นที่สองก็คือมารยาทที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอาน มาเริ่มที่ประเด็นแรกก็คือความสำคัญของอัลกุรอาน ซึ่งอัลกุรอานเป็นทางนำสำหรับผู้ศรัทธา โดยที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ว่า อินนะฮาซัลกุรอานะยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวะมุวะยุบัชชิรุลมุมินีนัลลซีนะยะมะลูนัสศอลิฮาติอันนะละฮุมอัจรันกะบีรอ ความหมาย แท้จริงอัลกุรอานนี้นำสู่ทางที่เที่ยงตรงยิ่ง และแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาที่ประกอบความดีทั้งหลายว่า สำหรับพวกเขานั้นจะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ซูเราะห์อัลอิสรออายะห์ที่เก้า ประการต่อมาอัลกุรอานสำหรับคนที่เรียนและสอนอัลกุรอานจะถูกยกย่องว่าเป็นคนที่ดีที่สุด โดยรายงานจากท่านอุสมาน เล่าว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า คอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานะวะอัลละมะฮู ผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่พวกท่านคือผู้ที่ศึกษาและทำการสอนอัลกุรอาน ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนสามารถทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาอัลกุรอาน ไม่ว่าจะเป็นการฟังจากวิทยุ ดูจากทีวีหรือจากสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube หรือการที่พวกเรานั้นมาฟังบรรยายของเหล่าบรรดาครูบาอาจารย์ต่างๆที่สอนเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาและอัลกุรอาน และนั่นก็รวมไปถึงการที่เราสอนอัลกุรอานได้ด้วยนั่นก็คือการ สอนเหล่าบรรดาญาติพี่น้องของเราเพื่อนพ้องหรือว่าบรรดาลูกๆหลานๆให้สามารถที่จะอ่านอ่านออกเขียนได้แม้เป็นเพียงแค่อาลิฟบาตา ซึ่งเขาสามารถต่อยอดไปสู่การอ่านอัลกุรอานที่ถูกต้องสมบูรณ์ได้ อินชาอัลลอฮ์ ซึ่งการที่เรามีส่วนร่วมในการสอนอัลกุรอานและเราก็ศึกษาอัลกุรอานด้วย ดังนั้นเราจึงเป็นคนดีในทัศนะที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ต่อมา การอ่านอัลกุรอานยิ่งอ่านยิ่งได้บุญ โดยรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดท่านได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มันกอรออาฮัรฟันมินกิตาบิลลาฮิฟะละฮูบิฮิฮะซะนะตุน ผู้ใดที่อ่านหนึ่งอักษรจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์ก็คืออัลกุรอาน เขาจะได้รับหนึ่งความดี วัลฮะซะนะตุบิอัชริอัมซาลิฮาและหนึ่งความดีนั้นจะถูกทวีคูณขึ้นเป็นสิบเท่า ลาอะกูลูอะลิฟลามีมฮัรฟุนวะลากินอะลิฟุนฮัรฟุนวะลามุนฮัรฟุนวะมีมุนฮัรฟุน และฉันไม่ได้บอกว่าอะลิฟลามมีมก็คือหนึ่งอักษรแต่อะลิฟคือหนึ่งอักษรลามหนึ่งอักษรและมีมหนึ่งอักษร นั่นก็คือการที่เราอ่านกุรอานหนึ่งอักษรจะได้เท่ากับสิบความดีและอะลิฟลามมีมไม่ใช่หนึ่งอักษรแต่คืออะลิฟหนึ่งอักษรลามหนึ่งอักษรและมีมหนึ่งอักษร นั่นเท่ากับว่าเราได้ทั้งหมดสามสิบความดี ซึ่ง สิ่งนี้เป็นหนทางที่ง่ายดายสำหรับเราเหล่าผู้ศรัทธาที่จะปฏิบัติแล้วก็ตักตวงผลบุญเป็นการเตรียมเสบียงให้แก่เราในวันกิยามะห์ ประการต่อมาการอ่านอัลกุรอาน แม้ว่าอ่านไม่เพราะก็ได้ผลบุญ โดยรายงานจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อันมาฮิรูบินกุรอานีมาอัสซะฟะรตินกิรอมินบารอเราะห์ผู้ที่ชำนาญในการอ่านอัลกุรอานนั้นเขาจะอยู่ร่วมกับบรรดามาลาอิกะห์ ผู้จดบันทึกอันทรงเกียรติ วัลลซียักรออุลกุรอานะวะยะตะตะตะอูฟีฮิวะฮุวะอะลัยฮิชากุนละฮูอัจรอน และผู้ที่อ่านอัลกุรอานอย่างตะกุกตะกักอ่านไม่คล่องแต่เขามีความพยายามที่จะอ่าน สำหรับเขานั้นจะได้สองผลบุญนั่นก็คือผลบุญของการอ่านและผลบุญของการพยายาม ต่อมาในประการประการต่อมาอัลกุรอานเป็นผู้ช่วยเหลือในวันกิยามะห์ โดยรายงานจากท่านอบูอุมามะห์อัลบาฮิลี ท่านกล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อิกรออุลกุรอานะฟะอินนะฮูยะตีเยามัลกิยามะติชะฟีอันลิอัศฮาบิฮิ พวกท่านทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานนั้นจะมาให้ความช่วยเหลือต่อเขาในวันกิยามะห์ ก็คืออัลกุรอานจะมาเป็น สักขีพยานมาเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเราในวันกิยามะห์ ต่อมาเข้าสู่ในประเด็นที่สองก็คือประเด็นเกี่ยวกับมารยาทที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอาน เราจะอ่านอย่างไรอ่านแบบไหนและอ่านที่ไหนเมื่อเราหวังผลบุญในการอ่านอัลกุรอานเราก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆต่อไปนี้ เงื่อนไขแรกก็คือ อ่านด้วยกับความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าความบริสุทธิ์ใจนั้นจะเป็นจะเป็นตัวกำกับการงานของเราว่า เราน่ะทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงหรือไม่หรือว่ามีสิ่งอื่นสิ่งใดมาเจือปนในเจตนาของเรา ประการที่สอง ควรมีน้ำละหมาดหากเราต้องสัมผัสอัลกุรอาน ประการที่สามควรหันหน้าไปทางกิบลัตขณะที่เราอ่านอัลกุรอาน ประการที่สี่ กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมหากเราเริ่มต้นการอ่านจากกลางซูเราะห์ และกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหากเราเริ่มต้นการอ่านจากตอนต้นของซูเราะห์ ดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม วะอิซากอเราะตัลกุรอานะฟัสตะอิซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม เมื่อท่านอ่านอัลกุรอานก็จงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ จากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง ประการต่อมาสถานที่ที่เหมาะสมในการอ่านอัลกุรอานก็คือมัสยิด โดยรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า และไม่มีกลุ่มบุคคลใดที่รวมตัวกันในบ้านหลังหนึ่งจากบ้านของอัลลอฮ์ก็คือมัสยิดพวกเขาต่างอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ก็คืออัลกุรอาน พร้อมทั้งศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคัมภีร์นั้น นอกจากความสงบจะถูกประทานลงมาแก่พวกเขา และความเมตตาของอัลลอฮ์ก็จะถูกแผ่ให้แก่พวกเขา มวลบรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะสยายปีกให้แก่พวกเขาและอัลลอฮ์ก็จะทรงดำรัสถึงพวกเขากับผู้ที่ใกล้ชิดพระองค์ด้วยกับความภาคภูมิใจ ส่วนคนที่ละเลยต่อการทำความดีเขาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากศักดิ์ศรีและชาติตระกูลของเขา นั่นก็หมายถึงคนที่รวมกลุ่มกัน ในการอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ในมัสยิดและใคร่ครวญถึงความหมายและคำสั่งใช้ที่มีอยู่ในนั้นอัลลอฮ์ก็จะทรงประทานเราะห์มะห์ แผ่ แผ่เมตตามายังพวกเขาเหล่านั้น ต่อมาสถานที่ที่ดีที่สุดรองลงมานั้นก็คือบ้าน โดยรายงานจาก ท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ลาตัจอะลูบุยูตะกุม มุกอบิรอ อย่าได้ทำให้บ้านของพวกท่านเป็นเหมือนกับกุโบร อินนัชชัยฏอนะยันฟิรูมินันบัยติลลซีตุกรออูฟีฮิซูเราะตุลบะกอเราะห์แท้จริงชัยฏอนจะหนีออกจากบ้านที่อ่านซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ นั่นก็คือในบ้านของเราควรมีการละหมาดและอ่านกุรอานให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ และต่อไปนี้ขออนุญาตที่จะได้ นำเสนอพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวของการรวบรวมอัลกุรอานก่อนที่จะมาเป็นอัลกุรอานเป็นเล่มเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบัน อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าอัลกุรอานนั้นถูกประทานให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเป็นทางนำเป็นแนวทางให้แก่ประชาชาติของท่าน โดยอัลกุรอานถูกประทานลงมาสองช่วงด้วยกันโดยช่วงแรกถูกประทานลงมาในคืนไลลาตุลกอดร์ ลงมาที่ลาฮิลมะห์ฟูซบนชั้นฟ้าของโลกดุนยาโดยถูกประทานลงมาทั้งหมดเลย และในช่วงที่สองนั่นก็คือ ถูกประทานลงมาจากลอฮิลมะห์ฟูซมาถูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามสถานการณ์ต่างๆตามเหตุการณ์ต่างๆตลอดระยะเวลาการเผยแผ่ศาสนาของท่านโดยผู้ที่นำสารเหล่านี้มาก็คือท่านมลาอิกะฮ์จิบรีล โดย อายะห์แรกที่ถูกประทานลงมาถูกก็ ถูกประทานลงมาในช่วงของการที่ท่านนบีนั้นถูกแต่งตั้งเป็นศาสนทูตในขณะที่ท่านนบีอยู่ในถ้ำฮิรอ ด้วยการที่ท่านปฏิบัติอามันอิบาดัตปฏิบัติอิบาดัตต่างๆด้วยกับตัวคนเดียว ก็ได้มีมลาอิกะฮ์จิบรีลเข้ามาหาท่าน สวมกอดท่านแล้วก็บังคับให้ท่านอ่านห้าอายะห์แรกของซูเราะห์อันอะลัก และหลังจากการที่ท่านนบีถูกแต่งตั้งเป็นศาสนทูตท่านก็ได้เผยแผ่ศาสนาอิสลามตลอดระยะเวลาทั้งหมดยี่สิบสามปี ซึ่งวะฮีหรืออัลกุรอานก็ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านในระยะเวลา ช่วงช่วงต่างๆเหตุการณ์ต่างๆในช่วงเวลานั้น ซึ่งแบ่งเป็นสิบสามปีที่นครมักกะฮ์และสิบปีที่นครมะดีนะห์ จนกระทั่งอายะห์สุดท้ายถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีในขณะ ในซูเราะห์ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดและหลังจากนั้นไม่นานท่านนบีก็ได้เสียชีวิต โดยการรวบรวมอัลกุรอานและการจดบันทึกในยุคสมัยของท่านนบีเป็นการจดบันทึกลงสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น หนังสัตว์เป็นก้านอินทผลัมหรือว่าเป็นกระดูก ซึ่งอยู่กระจัดกระจายกันไปตามแหล่งต่างๆและต่อมาในสมัยของท่านอบูบักรอัสซิดดีกซึ่งเป็นคอลิฟะห์ท่านแรกหลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิต ในยุคของท่านอบูบักรเกิดสงครามหนึ่งที่ชื่อว่าสงครามยามามะเป็นสงครามที่ทำให้เหล่าบรรดาผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานเสียชีวิตจำนวนมาก จึงทำให้ท่านอุมัรเกรงว่า อัลกุรอานจะสูญหาย จากการเสียชีวิตของเหล่าบรรดาผู้ท่องจำท่านอุมัรจึงได้ไปปรึกษากับท่านอบูบักรซึ่งเป็นคอลิฟะห์ในสมัยนั้นให้ทำการรวบรวมอัลกุรอานเป็นเล่มเดียว เพื่อรักษาอัลกุรอานไม่ให้สูญหาย หลังจากการประชุมและปรึกษากันท่านอบูบักรจึงมีคำสั่งใช้ให้ทำการรวบรวมอัลกุรอาน โดยสั่งให้ท่านเซดบินซาบิตซึ่งเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการจดบันทึกวะฮีในขณะที่ท่านนบียังมีชีวิตอยู่ ให้ไปทำการเก็บรวบรวม สื่อต่างๆที่จดบันทึกอัลกุรอานและเหล่าบรรดาผู้ท่องจำ โดยมารวบรวมเป็นเล่มเดียวโดยการจัดเรียงซูเราะห์และอายะห์ต่างๆตามคำบอกเล่าของท่านนบี ต่อมา ก็ได้ถูกส่งต่อไปที่ท่านอุมัรหลังจากที่ท่านอบูบักรเสียชีวิต เมื่อท่านอุมัรเสียชีวิต ก็ได้ถูกส่งต่อไปที่ท่านหญิงฮัฟซอฮ์บุตรของท่านอุมัรบุตรสาวของท่านอุมัร ซึ่ง พอยุคสมัยของคอลิฟะห์อุสมานบินอัฟฟานก็ได้มีความขัดแย้งเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการสำนวนการอ่านที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ จึงทำให้ท่านอุสมานมีคำสั่งในการรวบรวมอัลกุรอานอีกครั้ง โดยสั่งให้ท่านเซดบินซาบิตในการ ในการรวบรวมอัลกุรอานและไปขอต้นฉบับมาจากท่านหญิงฮัฟซอฮ์ โดยท่านอุสมานได้กำหนดให้การอ่านของชาวกุเรชเป็นสำนวนหลักและได้คัดลอกสำเนาส่งต่อไปยังหัวเมืองต่างๆของอาณาจักรอิสลามเพื่อให้มีเอกภาพในการอ่านแบบเดียวกัน และแล้วได้มีการสืบทอดส่งต่อกันมามีการคัดลอกส่งต่อกันมาจนกระทั่งถึงยุคของเราในปัจจุบันซึ่งเป็นเล่มเหมือนที่เราเห็นอยู่นี้ซึ่ง กุรอานของเรากับกุรอานในยุคเมื่อพันปีที่แล้วไม่มีความแตกต่างกัน อันเนื่องมาจากถูกคัดลอกมาเหมือนเหมือนกันไม่ไม่ไม่มีการถูกเปลี่ยนแปลง ดังนั้นหน้าที่ของเราเหล่าผู้ศรัทธานั่นก็คือการดูแลรักษาอัลกุรอานให้ดีเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสม นำมาอ่านบ่อยๆและอย่าลืมที่จะใคร่ครวญถึงความหมายและคำสั่งใช้ที่มีอยู่ในนั้น เพราะอ่าและสำหรับผู้ที่มีความสามารถก็ควรที่จะท่องจำด้วยอันเนื่องมาจากอัลกุรอานนั้น เป็นคัมภีร์เล่มเดียวเท่านั้นที่การอ่านถือว่าเป็นอิบาดะห์การอ่านได้รับผลบุญซึ่งแตกต่างจากคัมภีร์ก่อนๆที่อัลเลาะห์ได้ประทานลงมาให้แก่บรรพชนรุ่นก่อนซึ่งการอ่านคัมภีร์เหล่านั้นไม่ได้ผลบุญเหมือนกับการอ่านอัลกุรอาน และคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์เล่มเดียวเท่านั้นที่อัลเลาะห์ให้คำสัญญาว่าพระองค์นั้นจะทรงรักษามันไม่ให้ถูกเปลี่ยนแปลงและจะรักษามันไว้ในหัวใจของเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาตราบจนกระทั่งวันกิยามะห์ ดังนั้นคุตบะห์ในวันนี้ก็อยากจะย้ำเตือนทุกๆท่านเกี่ยวกับความสำคัญ และก็การเรื่องราวของการรวบรวมอัลกุรอาน เพื่อให้เรานั้นเห็นถึง ความสำคัญและก็ความ และเราต้องและเราต้องช่วยกันที่จะ สืบทอดส่งต่ออัลกุรอานเพื่อให้ชนรุ่นหลังต่อไป อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ นะฮ์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนุมินุบิฮิวะนะตะวักกัลุอะลัยฮิ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะดุ فلقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصرهم على عدوهم اللهم آمنهم في أوطانهم اللهم كن لهم وليا ونصيرا ومعينا وصهيرا اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.